สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับมอส มอสเตอร์นะคะ วันนี้มาในหัวข้อที่ว่าแต่งหน้าอยู่บ้านค่ะ แล้วมอสก็จะคือมาเล่ามาแชร์สาเหตุว่าทำไมมอสถึงอยากจะดูดีแต่งหน้าอยู่บ้านเพื่ออะไรและ product อะไรที่ใช้อยู่นะคะ เหตุผลในมุมมอสนะคะมอสรู้สึกว่าการแต่งหน้าอยู่บ้านเป็นการแต่งหน้าเพื่อตัวเองซะมากกว่านะคะ อย่างมอสอะเห็นชัดมากว่าถ้าสมมติว่าเรา treat วันนี้เป็นวันที่แบบอยู่บ้านเปื่อยๆแกไม่ได้มีใครเห็นฉันหรอกแต่งตัวแบบ
เสื้อเก่าๆ กางเกงที่มันสบายขาสั้นแบบโง่ๆเลยรวมถึงแบบไม่แต่งหน้ารอยสิวโผล่อะไรเงี้ยไม่ได้ดูแลตัวเอง
วันนั้นทั้งวันอะความ productive ตัวเองจะลดลงมากเหมือนเราได้เซตไว้แล้วว่าวันนี้จะเป็นวันธรรมดาวันชิลๆก็ไม่ได้ทำอะไร แล้ววันนั้นเราจะไม่ได้ทำอะไรจริงๆค่ะทุกคนส่องกระจกมันก็หม่นหมองแล้วก็ do this for myself จริงๆอะถ้าสมมติว่ามีต้องวิดีโอคอลกับที่ทำงานอย่างเงี้ยคิดดูนะคะว่าถ้าแบบหัวหน้าเราเห็นเราจอคู่กันกับอีกคนนึงที่เป็นแบบซูเปอร์เปื่อยเลยอะใครดูดีกว่าก็จะต้องเป็นคนที่ดู put together ใช่ไหมพร้อมเนาะแล้วก็มั่นใจก็ดูดีกว่า และเพื่อนๆหมอสนับสนุนให้ทำเหมือนกัน ลองค่ะลองค่ะ ซึ่งตัวแรกเป็นอันนี้นะคะ Bioderma Photoderm Cover Touch SPF 50+ ค่ะหน้าตลอดเป็นแบบนี้ค่ะหมอว่าดีมากเหมาะกับจุดประสงค์นี้ค่ะ เป็น SPF กันแดดไปแล้วในตัวนะคะ แล้วก็ช่วยปกปิดผิวอะไรอย่างนี้ไปแล้วค่ะ ซึ่งก็เป็นการควบคู่ลดขั้นตอนไปได้ดีนะคะ SPF เนี่ยบางคนอยู่บ้านไม่ทา มันไม่ได้จริงๆนะคะ ยิ่ง work from home อ่ะเพื่อนๆใช้จอกันเยอะกว่าปกติมากๆ อยู่บ้านเราอาจจะสไลด์มือถือมันมี UV อยู่แล้วที่มาจากสิ่งนั้นนะคะ ใช้คอมเอง บางคนที่เขารู้สึกว่ามันอุดตันผิวหนักหน้าไหมนะคะ ไม่ได้จำเป็นต้องทารองพื้นอยู่บ้านหรือเปล่า ซึ่งจะบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์ เพราะว่าส่วนผสมเขาเนี่ยก็คืออ่อนโยน แล้วก็เหมาะกับสภาพผิวมันด้วยนะคะที่มอสเองก็เผชิญอยู่ เดี๋ยวจะใช้ครึ่งหน้าให้ดูก่อน มันก็จะมีรอยสิวอะไรเงี้ยเนาะนี่ก็ทาไปง่ายๆ สามารถเกลี่ยด้วยมือก็ได้เลย แต้มกลางหน้าแล้วก็เกลี่ย เหมือนเป็นการทาสกินแคร์การดูแลตัวเองไม่จำเป็นต้องยากอะค่ะแต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมอสว่าเนื้อมันแบบถูกใจทางเราคือแนบไปกับผิวนะคะ ดูเป็น matte ที่แบบกำลังน่ารัก เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเยิ้มอะอาจจะมีความแบบไม่สบายหน้าหรือเปล่าหนึ่ง แล้วก็แบบพอไม่สบายหน้าแบบอ่ะผมมาติดแล้วก็จะแบบอ้อยเหนอะนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยไม่เป็น ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะทุกคน นี่คือมอสไม่ต้องพึ่งพาคอนซีลเลอร์เลย ถ้าสมมติว่ามันต้องหลายขั้นตอนเนี่ยก็ไม่ได้เหมาะสมกับหน้าที่นี้เข้าใจไหมนั่นก็จะเป็น full glam ไปนะคะ แต่ว่าอันนี้คือปกปิดได้แบบไม่มีปัญหาเลย คือไม่ได้ปกปิดเล่นๆนะมอสว่าก็คือได้อยู่ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครจะเกลี่ยบางก็แล้วแต่ได้อะให้ดูเนื้อก่อน อันนี้เป็นเนื้อแบบ water in oil emulsion นะคะ ซึ่งก็จะมีความว่าเกลี่ยง่ายอยู่นะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องอุดตันค่ะทุกคน เพราะว่าเขาแบบ 100% mineral เลย แล้วก็เรื่องกันแดดก็คือไว้ใจได้ คือค่ากันแดดสูง SPF 50 บวก PA แบบ 4 บวก เนี่ยดูดิ เนียนกริบ ทุกคนก็รู้ว่ามอสเป็นคนรอยสิวแน่นเนาะ มอสโอเคกับแบบนี้ นี่ขนาดไม่ได้ลงใต้ตาหนาอะไรด้วยนะคะ ก็ลงนิดหน่อยเพื่อให้เพื่อนๆเห็นแล้วกันนะ บางๆพอ before นะคะ แล้วก็ after ดู polish ดูสวยขึ้น อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมอสจะลงด้วยฟองน้ำให้ดูสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มความสบายผิวแล้วก็ความรวดเร็วขึ้น ฝั่งนี้ก็คือสำหรับคนที่แบบอยากใช้มือง่ายๆก็ได้ แต่ว่าใครสะดวกฟองน้ำก็ได้เหมือนกันค่ะนี่ฟองน้ำก็นุ่มๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าฟองน้ำเนี่ยจริงๆแล้วก็อยากให้เพื่อนๆฝากฝังกันไว้ว่าดูแลความสะอาดของฟองน้ำด้วยนะคะ โอ้ อันนี้นุ่มมากเลยอะทุกคน สบายผิวเกลี่ยเร็วเวอร์รอยสิวเมื่อกี้คือ where โดยส่วนตัวแล้วก็คืออยากจะแนะนำให้ใช้คู่กับฟองน้ำเนี่ยแหละ เร็วดีตอบโจทย์แล้วก็เรียบเนียนกว่าทางเรารู้สึกชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ finish ก็คือเป็นการเหมือนแบบว่าประหนึ่งว่าทารองพื้นสร้างผิวสวยแบบนั้น แต่ว่าไม่จ้าเป็นกันแดดที่ผสมรองพื้นนิดๆ แล้วก็เนื้อ mineral เขาก็แบบปกปิดได้ดี นี่นะคะเทียบสองฝั่งแบบชัดๆ อันนี้คือใช้มือค่ะทุกคน ก็จริงๆแล้วก็คือได้เลย แต่ว่าฝั่งนี้สำหรับมอสมันดูเรียบเนียนมากกว่าเหมือนแบบฟองน้ำเองก็ลงนุ่มสบายง่ายเร็วนะคะ แล้วก็กระจายเนื้อ mineral ไปได้แบบ evenly แล้วก็เร็วกว่าอาจจะถนัดด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองเลือกกันละกันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือตัวเนี้ยคุมมันค่อนข้างดีเลยค่ะมอสไม่ได้ชอบลงแป้งอะไรเยอะนะคะ แต่ก็คือไม่ได้อยากให้มันเยิ้มใช่ไหมเพราะฉะนั้นกันแดดหรือว่างานผิวที่แบบคุมมันเป็นอะไรที่มอส appreciate นะคะ ก็เป็นแบบนี้จริงๆแล้วถ้ามีอันจะต้องออกไปข้างนอกเหมือนแบบไปบ้านญาตินิดนึงเอาของไป drop ที่เราต้องถอดหน้ากากอย่างเงี้ยจริงๆเรามอสไม่ต้องว่าไม่ต้องบิวเพิ่มแล้วแต่จะบิวเพิ่มก็ได้ถ้าต้องการความแบบแน่นตึบสวยไปอีกแต่ว่าฮัลโหลนี่คือสวยมากแล้วนะ you หรือว่าเอ๊ะจะทาไปฟิตเนสเมื่อยิมเปิดสถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็ไปก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้คุมมันกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะแล้วก็ไม่มีสารต่างๆที่จะทำให้เราแบบว่าแพ้อันตรายต่อผิวในระยะยาวถ้าเราใช้ต่อเนื่องเนาะพวกพาราเบนแอลกอฮอล์น้ำหอมหรือน้ำมันพวก oil ต่างๆนะคะแล้วก็ test มาแล้วว่า non comedogenic นะคะมอสกลัวนะอะไรที่จะก่อให้เกิดสิวอุดตันเนี่ยซึ่งตัวเนี้ยไม่เป็นก็จะตอบโจทย์แต่งหน้าอยู่บ้านโดยใช้เขาทุกวันได้ไม่มีปัญหานะคะ โอเค แต่งหน้าต่อเพื่อนๆจะใช้อะไรปกติแล้วมอสอะเป็นคนติด blush มากนะคะ คือทาแก้มรู้สึกว่าปึ่มเสร็จสวยขึ้นอย่างเร่งด่วนนะคะ ก็จะเป็นแก้มที่ระเรื่อสีที่แบบว่าวาวหน่อยมันทาไฮไลท์ผิว glow ไปแล้วในตัวแต่ว่าสบายหน้าอยู่คงคอนเซ็ปต์ความสบายค่ะ ส่วนตัวนะคะ เวลาทำอะไรอย่างเงี้ยชอบใช้แปรงใหญ่ๆนิดนึง เพราะว่าถ้ามอใช้แปรงขนาดเล็กอะแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจมากอะไรเงี้ยก็จะแบบกระจุกเป็นจ้ำได้ง่ายอันนี้ต่อกันที่สีปากเลยอยากจะเน้นเรื่อง formula ให้ความชุ่มชื้นกันสักนิดนึงนะคะ เหมือนเป็นการบำรุงไปในตัวเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็ฮิตความแบบปากเงาด้วยค่ะ แล้วก็มอสเป็นคนที่สีปากเดิมค่อนข้างจะเข้มนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะดูโทรมแล้วก็มันไม่ได้รบกวนการใช้ชีวิตของมอสเลยคือปาดนิดๆมันก็ หน้าตาเราก็น่ารักขึ้นมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งนี้up level game หมดได้นะคะ อันนี้ยัง matte อยู่เพราะว่าเราทาสองไง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบสีนิดๆแต่ความแบบบำรุงฉ่ำ ในภาคส่วนของตานะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะง่ายๆ ก็จะแบบแตะ blush on เนี่ยแหละสีมันก็จะ cohesive เบาๆอยู่แล้ว ก็ยิ่งความวาวๆอะไรเงี้ย มันเลยดูเสร็จไปในตัวคือปัดผ่านๆแปรงใหญ่ๆ ฟุ้งๆ ไม่คิดอะไรมากเลยนะคะ สดใสขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็คิ้วอาจจะโดยส่วนตัวมอสก็คือมีขนคิ้วอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าความเรียงตัวจะทำให้เราดู put together มากยิ่งขึ้นค่ะ เนี่ยมันก็ปัดแบบนิดๆนิดๆให้มันตั้งขึ้นมอสไม่ได้เขียนแล้วนะ แค่นิดๆพออะหัวคิ้วมันก็จะดูแบบ oh I look polished แต่ว่าสิ่งที่ทำแล้วก็คือน่ารักก็คือการดัดขนตาค่ะ อันนี้ส่วนตัวรู้สึกว่าหวานอะฟืบนี่นะคะดัดขนตาแค่นิดเดียวก็จะดูหวานขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติแล้วไม่ต้องทำอะไรกับตาเยอะแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า concern ในเรื่องราวของการล้างถนอมขนตาบ้างนะคะ เพราะว่าปกติแล้วมอสเป็นคนปัด mascara โหดไง มันก็จะแบบหลุดร่วงได้ง่ายถ้าใช้แบบกันน้ำแล้วต้องมานั่งถูๆนะคะ ก็เป็นการลดริ้วรอยลดการเสียสีไปในตัวหรือว่าถ้าสมมติว่ามีคุณแฟน come over เราอาจจะเป็นแบบใช้ mascara แบบไม่กันน้ำแบบแตะๆนิดนึงให้เราแบบ extra ขึ้นนิดนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามากกว่านี้หน้ามอสก็คือจะแบบเต็มแล้ว แล้วก็จะโดนแซวได้ว่าไปไหนมาเล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบไม่กักตัวอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเธอ ชรึงแค่นี้เลยนะคะ ง่ายมาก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 แทบจะไม่ต้องใช้ skill หรือความพยายามเครื่องสำอางก็คือน้อยชิ้นมากๆ ก็ดูสวยดู put together แล้ว แล้วก็คือเดินผ่านกระจกเราก็แบบชื่นใจค่ะ แต่ว่าก็อยากฝากไว้อีกหนึ่งประเด็นก็คือว่าอยากให้ทุกคนรักตัวเองที่แบบเป็นตัวเองนะคะ คือไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องแบบสวยดู put together เท่านั้น คือแน่นกับตัวเองก่อนนะคะ แต่ว่าการที่แบบมอสได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเงี้ยในทุกวันในตอนเช้าอ่ะมันก็แบบมันกลายเป็นวันที่ดีของมอสอะ แถมในภาคส่วนของผมนะคะมอดก็มีบุญเก่าแล้วกันในการที่ว่าทำผม1วันคืออยู่ได้ยาวนานเป็นคนที่ผมค่อนข้างอยู่ทรงนะคะก็เลยคิดว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก3วันนะคะก็คือทำให้สวยไปเลยตั้งแต่วันแรกแล้วก็เราก็จะถ่ายงานหรือทำอะไรอะไรของเราไปนะคะวันที่2วันที่3เราก็ยังเหลืออยู่บ้างนะคะก็อาจจะแบบมีการเก็บบ้างให้มันแบบว่าบางวันแบบทำงานร้อนอะไรอย่างนี้บ้างนะคะแต่ว่าการมีผมที่สวยทำให้เรารู้สึกสวยขึ้นอีกค่ะมอสจะบอกว่าอีกคีย์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราสวยขึ้นเวลาแต่งหน้าอยู่บ้านนั่นก็คืองานผิวค่ะเพราะว่าสิ่งที่ใหญ่สุดบนใบหน้าของเราคืออะไรคะ ผิวไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะคะคือการที่เรามี product ดีๆที่แบบมันช่วยเราได้จริงๆที่มันไม่แพ้ง่ายแบบ hypoallergenic เนี่ยก็จะช่วยทำให้เรามั่นใจในความว่าแบบใช้ได้อย่างรู้สึกแบบสวยปลอดภัยฉันไม่แพ้ในแง่นั้นนะคะ Bioderma Photoderm Cover Touch SPF 50 บวกนะคะ High Coverage Mineral Sun Care Oil Control for 8 hour ด้วยกันนะคะก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยซึ่งเขาจะแถมฟรีฟองน้ำอันนี้ลงไปก็คือแนะนำให้ใช้ฟองน้ำฟองน้ำคือนุ่มมากมองว่าชนะหลายๆสำนักอยู่นะแล้วก็ฟองน้ำก็คือจะช่วยเราให้เราแต่งหน้า smooth อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นหรือจะครีม blush อะไรเงี้ย It's a win ค่ะทุกคนก็เป็นดังนี้นะคะลุคแต่งหน้า work from home ของเราอยู่บ้านก็คือว่าน่ารักแล้วลุคนี้แค่ถือแก้วก็น่ารักแล้วค่ะ Sip sip coffee ใดๆสวยค่ะ
เล่นเยอะเห็นไหมบอกแล้วพอเราสวยเราก็มีความสุขกับตัวเองค่ะแม้ไม่ต้องเจอใครเจอเราที่สวยไงแค่นี้เราก็ happy แล้วนะคะ
เดี๋ยวมอจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะคะว่าอะไรอย่างหาซื้อที่ไหนมอใช้อะไรบ้างนะคะเผื่อใครอยากไปตามๆในช่วงนี้นะก็ช้อปปิ้งออนไลน์กันไปก่อนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า Stay safe during this time นะคะ Happy staying at home ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ดูดิพอเราสวยแล้วไงก็คือแบบโพสไปเรื่อยๆ